สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่วงบ่าย2โมงนิดๆนะคะ กับช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงเสวนาพาทีนะคะ ด้วยชื่อที่ว่าเส้นสายใยรัก รักในรอยศิลป์ค่ะ ก็ตามที่ได้ประชาสัมพันธ์ไปในช่วงแรกแล้วนะคะ ว่าวันนี้เรามีวิทยากรถึง 3 ท่านทีเดียวค่ะ ที่จะมาพูดจาปราศัยนะคะ เกี่ยวกับแง่มุมต่างๆของศิลปะนะคะ แล้วก็ยังจะมีพิธีกรนะคะในช่วงเสวนานะคะ ซึ่ง วันนี้ไม่ได้มีพิธีกรแค่จีคนเดียวนะคะ ก็จะมีอีกพี่อีกท่านหนึ่งนะคะ คือพี่ตุ๊กตานะคะ ชื่อพี่รวินนะคะอยู่ในกองบรรณาธิการของสำนักพิมพ์ Open Books นะคะ วันนี้ก็จะได้เจอกับผู้คนที่หลากหลายเลยทีเดียวนะคะ ช่วงนี้ค่ะก็ขอเชิญทุกๆท่านนะคะ ที่อยู่ในอุทยานการเรียนรู้ TK Park นะคะ ศูนย์การค้า Central World ชั้น 8 นะคะ เชิญจับจองที่นั่งนะคะ ที่ลานสานฝันแห่งนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เรียนไปถึงผู้ชมทางเว็บไซต์ด้วยนะคะ ก็ตั้งตารอนะคะ อย่าไปไหนเลยทีเดียวนะคะ อีกไม่นานเราจะมีวงเสวนาแล้วนะคะ ก็อยากจะขอแนะนำนะคะ วิทยากรสั้นๆนะคะ ว่าวันนี้จะมีใครบ้างนะคะ สำหรับท่านแรกนะคะก็คือพี่จ้อนะคะ อนุสรณ์จังกาจิตนะคะ ศิลปินอิสระนักวาดการ์ตูนที่เมื่อกี้นี้ก็ได้มาเวิร์กช็อปวาดการ์ตูนกับพวกเราไปนะคะ ท่านที่สองค่ะอาจารย์เป้นะคะ สมยศคำแสงค่ะ อาจารย์ท่านนี้ถือเป็นทั้งศิลปินและอาจารย์นะคะ ระดับต้นๆเลยนะคะ ในสาขาการเขียนภาพ crayon นะคะ ก็ใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ช่วงนี้ทำความรู้จักกับอาจารย์ก่อน แต่ว่าหลังจากงานเสวนานะคะ อาจารย์จะมาสอนเวิร์กช็อปนะคะ การเขียนภาพ crayon ค่ะ ภาพสวยๆนะคะ ที่อยู่ตรงนิทรรศการด้านหลังนะคะ ก็คือฝีมือของอาจารย์นะคะ ใครอยากรู้ว่าภาพ crayon เขียนยังไง แล้วก็เราเองจะมีความสามารถเขียนได้ไหมนะคะ ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ท่านที่ 3 ค่ะ อาจารย์กอล์ฟนะคะ อาจารย์ดรเกรียงไกรเกิดศิริค่ะ รองคณบดีฝ่ายวิชาการคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ อาจารย์ท่านนี้จะได้มาพูดคุยกับเรื่องราวของสถาปัตยกรรมท้องถิ่นเพื่อการอนุรักษ์ค่ะ อาจารย์ก็จะได้มาเล่านะคะ ถึงความสนุกสนานและก็ความรักนะคะ ในการอนุรักษ์นะคะ สถาปัตยกรรมโบราณนะคะ แล้วก็ความสำคัญของอาคารโบราณต่างๆนะคะ นอกจากนี้อาจารย์ยังเป็นนักเขียนอีกด้วยนะคะ เพราะว่าในปีพุทธศักราช 2549 นะคะก็งานเขียนของอาจารย์ค่ะเนปาลนะคะอ้อมกอดกลางขุนเขานะคะก็ได้รับรางวัลนายอินอวอร์ดสาขาสารคดีนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะพิธีกรในช่วงนี้ค่ะพี่ตุ๊กตารวินคำโพทองนะคะเป็นหนึ่งในกองบรรณาธิการสำนักพิมพ์ Open Books ค่ะก็นะคะ วันนี้นะคะเข้มข้นทั้งวิทยากรและพิธีกรเลยทีเดียวนะคะแล้วก็จะขอประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับกิจกรรมต่อจากช่วงนี้นะคะ หลังจากเสวนาแล้วค่ะกิจกรรมเวิร์กช็อปปาดไปกับ crayon นะคะโดยอาจารย์สมยศคำแสงค่ะและสำหรับในวันพรุ่งนี้นะคะกิจกรรมดีๆนะคะเส้นสายลายรักเมื่อรักบรรจบก็ยังมีอยู่นะคะก็เป็นวันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้จะมีวงเสวนาแล้วก็มีการฉายหนังสั้นด้วยนะคะห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับคอหนังนะคะเรียกได้ว่า3วันนี้นะคะใครก็ตามที่รักในศิลปะนะคะจะได้รับความรู้และประสบการณ์ไปอย่างจุใจเต็มอิ่มเลยทีเดียวค่ะ สำหรับช่วงนี้นะคะก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะเข้ามานั่งในลานสานฝันได้เลยค่ะเพราะว่าเวทีของเราก็พร้อมแล้ววิทยากรพร้อมแล้วและพิธีกรก็พร้อมแล้วนะคะ ค่ะขอเชิญชวนเลยนะคะ เอาละค่ะถ้ายังไงก็ตามตอนนี้นะคะต้องขอมอบเวทีนะคะให้กับพี่ตุ๊กตารวินคำโพทองค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
ก็วันนี้ไหนๆก็มาในห้องสมุดแล้วนะคะเราก็ยังอยู่ในบรรยากาศของเดือนแห่งความรักเนาะเราก็จะ มาพูดถึงคำเกี่ยวกับคำรักในหนังสือกันสักนิดหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าฉันตายโดยปราศจากคนที่ฉันรักแต่ฉันก็อิ่มใจว่ายังมีคน ฉันตายโดยปราศจากคนที่รักฉันแต่ฉันก็อิ่มใจว่าฉันยังมีคนที่ฉันรักคุณไหมคะอันนี้มาจากศรีบูรพานะคะจากหนังสือเรื่องข้างหลังภาพ เมื่อเช้าเพิ่งอ่าน บทกวีกับปรัชญาเกี่ยวกับความรักของชองปอนซาร์มาเขาบอกว่ารักเป็นไปไม่ได้ ส่วนคารินยิบลานอันนี้เป็นกวีนะคะกวีและนักเขียนชาวเลบานอนก็เคยบอกว่าความรักไม่ให้สิ่งอื่นใดนอกจากตนเองและก็ไม่รับเอาสิ่งอื่นใดนอกจากตนเองความรักไม่ครอบครองเพราะไม่ยอมถูกครอบครองเพราะความรักนั้นเพียงพอแล้วสำหรับตอบความรัก อันนี้เป็นความรักในหนังสือนะคะไหนๆเราก็มานั่งในห้องสมุดกันแล้วนะคะยังมีอีกหลายท่านที่พูดถึงความรักไว้ไม่ได้รักเพื่อตนเองนะคะอย่างท่านมหาตมะคันธีหรือแม่ชีเทเรซ่านะคะ ส่วนวันนี้เราก็มีความรัก รักในรอยศิลป์วันนี้นะคะหัวข้อตอนบ่ายของเราเสวนาพาทีรักในรอยศิลป์โดยมี วิทยากร3ท่านนะคะ ศิลปะ ความรักแล้วก็สังคมด้วยนะคะเชื่อมโยงกันยังไงขอเชิญพี่จ้อนินจานะคะอาจารย์เกรียงไกรเกิดศิริแล้วก็พี่อาจารย์เป้นะคะสมยศคำแสงนะคะ บนเวทีได้เลยค่ะวันนี้เราจะมาคุยเรื่องความรักสนุกๆกันนะคะดูสินะคะว่าความรัก ควันหลงวันวาเลนไทน์เนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนอกจากคู่รักนะคะค่ะ เราจะไม่เริ่มจากอายุนะคะเราจะเริ่มจากคนที่นั่งใกล้
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้นะคะหัวข้อแรกที่เราคุยกันไว้นะคะรักในรอยศิลป์ ประเด็นแรกที่อยากจะถามก็คือว่า ความเริ่มต้นนะคะจุดเริ่มต้นความรักความเชื่อความสนใจในงานศิลปะเนี่ยค่ะทุกท่านเกิดขึ้นได้ยังไงคะ ความเริ่มต้นในความสนใจงานศิลปะเริ่มจากพี่จ้อก่อนเลยค่ะ
เกิดขึ้นได้เพราะดูหนังวอลต์ดิสนีย์ <laughs> เห็นพวก มิกกี้เมาส์มั่งพวก เป็ดโดนัลด์ดักมั่งก็ลองมาเขียนเล่นดูสมัยเราเป็นเด็กมันยุคเรามันมีถ่านพวกถ่านดำๆเนาะอาจารย์เนาะ แล้วก็มาขีดเขียน จิตรกรรมฝาผนังที่เขาว่ากันไว้นั่นแหละเป็นพวกเราทั้งนั้นแหละเขียนผนังพื้นมั่งเขียนผนังบ้านมั่งผนังโบสถ์มั่งเกิดจากความ ซุกซนของเราก็เลย เขียนภาพออกมาได้ก็ไม่เป็นชิ้นไม่นานหรอกเขียนคาวบอยมั่งเขียนการ์ตูนมั่ง กว่าจะเป็นได้ทุกวันนี้ใช้เวลาเยอะทีเดียวครับ กว่าจะเขียนภาพได้
ก่อนจะเขียนภาพได้ทราบว่าพี่จ้อเนี่ยก่อนจะเป็นนักวาดการ์ตูนนะคะก็สนใจเรื่องการ แสดงศิลปินหรือ entertainer ด้วยอันนี้อันไหนเกิดก่อนกันคะระหว่าง entertainer ศิลปะ
ก็น่าจะพร้อมๆกันเนาะ ดูหนังไปด้วยดูท่าทางไปด้วยเห็นเขาพากย์การ์ตูนก็ พากย์ตามบางทีดูสมัยเราเป็นเด็กมันมีทีวีช่อง 4บางขุนพรหมก็จะปิดเสียงแล้วก็พากย์เอง ทำคนแก่มั่งเด็กมั่งโอ้ว่าไงหนูสบายดีแล้วสบายดีครับก็พากย์ไปเรื่อยๆพากย์ไปมั่งวาดไปมั่งมันมีหนังเรื่องนึงคือเรื่องคุณอัดม้าพูดได้ หนังเรื่องนี้สนุกมาก
เป็นยังไงคะเล่าลองเล่า
ก็เป็นภาพยนตร์ขาวดำสมัยก่อนเราจะปิดเสียงแล้วก็จะพากย์เอง คือไม่ ได้รู้เลยว่าไอ้ create ไอ้สร้างสรรค์ไอ้ creation เนี่ยมันคืออะไรเราไม่รู้หรอกเรารู้แต่ว่าเราซุกซนแล้วอยากทำเสียงคนนั้นอยากทำเสียงคนนี้ เห็นนักพากย์หนังกลางแปลงก็พากย์ก็จำมา มีนักพากย์คนหนึ่งเก่งมากชื่อนันทวันเขาจะพากย์เป็นกลอนอาจารย์สองท่านอาจจะเกิดไม่ทันเพราะว่าผมรุ่นแซยิด ภาพยนตร์ยุคนั้นมีเดวิดเจียงเป็นพระเอก สมัยชอบราเดอร์อาจารย์ของท่านทันไหมฮะ
หนูทันหนูดูตอนหลังค่ะ
ในยุคนั้นเนาะ ทันชอบราเดอร์เนาะพระเอกชื่อเดวิดเจียง
ทันตอนหลังนะ
นักพากย์คนนี้ชื่อนันทวันแกจะพากย์เป็นกลอนก่อนเพื่อให้คนนั่งดูสนใจอันนี้ถือว่าเป็นศิลปะการพากย์อย่างหนึ่ง เขาจะพากย์ขึ้นบอกอลึงชึงอลองช่องยิ่งกว่าลอดช่องสิงคโปร์ยิ่งกว่าแตงโมหน้าหนาวยิ่งกว่าสาวๆที่เด็ดในเจ็ดดาวโจรนันทวันในเสียงเดวิดเจียงนำแสดงคนก็เฮฮา บางทีก็เป็นหนังฝรั่ง
โอ้คำอย่างนี้
หนังฝรั่งอย่างเจ้าสุริยาในโดยยูนบินเนอร์เป็นนักแสดงที่โกนหัวหมดเลย
ค่ะ
ถ้าเขาตัดผมแล้วเขาจะไม่สบาย
อืม
ภาพยนตร์เรื่องนั้นคือเจ้าสุริยา นันทวันก็จารึกเป็นกลอนก่อนที่จะหนังจะเข้ามาก็แกพากเป็นหนังเลยแกบอกโอรสเจ้าสุริยาหรือราชาพระอาทิตย์ไม่ต้องดมไม่ต้องคิดก็รู้กลิ่นเจ้าของถิ่นก็เหน่งทองถือกระบองเป็นอาวุธ ยอดมนุษย์ผู้ทรงพลังท่านเสียสตางค์คุ้มค่าผมหวังว่าคงพอใจดีแค่ไหนฟังเขาเล่าไปเท่าเห็นชื่อเขาเด่นเป็นประกันนันทวันไม่เคยช่วยภาคตะลุยให้ท่านสนุกอย่าลุกจนกว่าจะจบนันทวันขี่กบถือคกเป็นสัญลักษณ์ขี่มานะสัตว์ทุกชนิดพิชิตมาเกือบจะหมดจะขี่แมงป่องก็กลัวมันจะต่อยจะขี่ปูหอยก็กลัวมันจะงับนันทวันถอยทับดังฟ้าลั่นสนั่นก้องค่อยๆย่องเอาขวานสับดังปกเลยขี่คางคกมาพากคนนั่งดูก็เฮฮา
เดี๋ยวก่อนนะคะ คุณนันทวันพากย์เก่งแล้ว แต่คนจำเนี่ยเก่งกว่าขอเสียงปรบมือนิดนึงได้ไหมคะว่าจำทั้งหมดได้ยังไง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ จะปบดังมากหัวแหวนจะหล่น
อันนี้ <laughs> แสดงว่าต้องมีความสนใจจริงๆเนาะเวลา
สนใจครับ
เราสนใจอะไรเราก็จะหมกมุ่นอยู่กับมัน ซึ่ง มันเราว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่พี่จ้อสนใจตั้งแต่วัยเด็ก
ครับ
เริ่มต้นตั้งแต่การดูภาพ
สนใจฮะ